รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศและไปชมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาที่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศมีการปลูกต้นไม้เนื่องในวันแม่แห่งชาติและเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นได้มีพิธีเปิดโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสำหรับบรรยากาศทั้งสองส่วนนั้นเราไปติดตามชมเลยครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ อนุมัติหรืออนุญาตให้ใช้พื้นที่ ของมหาวิทยาลัยคืออาคารหอสมุดนานาชาติ ให้แก่ทางสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาจัดเตรียมพื้นที่แล้วก็เปิดเป็นโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อ โควิด -19 โดยได้จัดเตรียมพื้นที่แล้วก็ จำนวนเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย ได้ถึง 537 เตียง ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนั้นได้ แบ่งโซนนิ่งสำหรับผู้ที่จะอยู่พักรักษาตัวเนี่ย ก็คือในชั้นที่ 1 เป็น ชั้นล่างเนี่ยเป็น ศูนย์ปฏิบัติการของบุคลากรทางการแพทย์ ส่วนในชั้นที่ให้ผู้ป่วยได้ดูแลรักษาสุขภาพ กักบริเวณรักษาตัวเนี่ยก็คือบริเวณชั้นที่ 1 ซึ่งมี สุภาพสตรี ในพื้นที่จำนวนเตียง 305 เตียง ส่วนชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ของอาคาร ได้จัดเตรียมเพื่อให้ผู้ป่วยติดเชื้อที่เป็นสุภาพบุรุษหรือคฤหัสถ์ผู้ชายเนี่ย จำนวน 174 เตียง แล้วก็กันพื้นที่สำหรับพระสงฆ์ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อ อีกจำนวน 54 เตียง รวมแล้วในพื้นที่ที่มหาจุฬาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเนี่ยได้มาร่วมในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเนี่ย มีจำนวนเตียง 134 เตียงเพื่อจะรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 สำหรับแนวทางการบริหารจัดการโรงพยาบาลสนาม ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งถือว่าเป็นแห่งที่ 10 ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเป็นแห่งที่ 6 ซึ่งทางโรงพยาบาลราชธานีซึ่งได้รับมอบหมายให้มาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยก็เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยคือเปิดรับผู้ป่วยติดเชื้อเข้ามาพักอาศัยได้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้ก็มีผู้ป่วยติดเชื้อ ทยอยเข้ามาพักในพื้นที่ ของโรงพยาบาลสนามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็คิดว่าคงไม่เกิน 2-3 วันนี้จำนวนที่จะมาพักในพื้นที่โรงพยาบาลสนามก็คงจะเต็มเพราะว่า จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยตอนนี้รอเตียงอยู่จำนวนมากโดยเฉพาะในเขตอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางปะอินอำเภออุทัยธานีรวมทั้งอำเภอพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก กำลังรอเตียงอยู่เพราะฉะนั้นบทบาทของมหาจุฬาก็คือการช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือสังคมด้วยการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยโดยความร่วมมือกับ ทั้งภาครัฐและเอกชนให้มากำกับดูแลมาตรฐานความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาธารณสุขจังหวัด ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้อนุญาตให้เปิดเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 10 และก็ทางสาธารณสุขจังหวัดนั้นได้มอบให้ทางโรงพยาบาลราชธานีมากำกับดูแลปฏิบัติการดูแลรักษาความปลอดภัยรวมทั้งกำหนดมาตรการต่างๆที่ดูแลผู้ป่วยในขณะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม <coughs> โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนอกจากอนุญาตให้ใช้พื้นที่ของอาคารหอสมุดเป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ย สิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยจะช่วยสนับสนุนกิจกรรมการเปิดโรงพยาบาลสนามก็คือการ มอบทั้งอามิสทานก็คือเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวปลาอาหารที่ทางมหาวิทยาลัย ได้รับการบริจาคจากท่านพระเถรานุเถระญาติโยมสาธุชนทั่วไปเนี่ย เอามาจัดเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ที่ป่วย รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามของมหาจุฬาได้รับความสะดวกสบาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการมอบธรรมะเป็นทาน การให้กำลังใจต่อผู้ที่มาพักรักษาตัวอยู่ ก็เป็นกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยจะได้มีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งมาพักรักษาตัว อยู่ที่โรงพยาบาลสนามของมหาจุฬา นี่คือส่วนกลางที่ได้ดำเนินการแล้ว ส่วนที่เป็นส่วนงาน ในส่วนภูมิภาค ระดับวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ซึ่งขณะนี้ บางส่วนนั้นได้เปิดเป็นโรงพยาบาลสนามหรือเป็นศูนย์พักคอย ไปเกือบทั่วประเทศปัจจุบันนี้ประมาณ 20 กว่าแห่ง ซึ่งเปิดเป็นโรงพยาบาลสนามหรือศูนย์พักคอย ใน ส่วนงานที่อยู่ในกำกับของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็เรียกว่าได้ รับใช้สังคมคือทำงานเพื่อสังคมโดยเฉพาะดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ ในทั่วประเทศเท่าที่เราสามารถจะอำนวยความสะดวกได้ นอกจากนี้ยังได้ มอบหมายให้วิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ซึ่งอยู่ในส่วนภูมิภาคนั้น ที่มีศักยภาพก็ให้เปิดโรงทานเพื่อแบ่งปันเครื่องอุปโภคบริโภค ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบ ความยากลำบาก ผู้ที่ประสบความยากลำบากปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อย่างเดียว แต่ว่ายังมีผลกระทบไปถึงการดำเนินชีวิต การเป็นอยู่ซึ่งไม่สามารถจะดำเนินชีวิตเหมือนปกติได้เพราะฉะนั้นความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยมันกระจายไปทุกหย่อมหญ้าโดยเฉพาะเกิดความ เดือดร้อนในการที่จะประกอบสัมมาชีพเพราะฉะนั้น ส่วนของมหาวิทยาลัยที่เราพอจะช่วยสังคมได้ในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่มีต้นทุนทางสังคมเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยก็มีต้นทุนทางสังคมที่จะระดมสรรพกำลังไปช่วยเหลือ ญาติโยมที่ประสบ ภัยก็คือวิกฤต การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นี่คือส่วนที่เราจะไปช่วยดูแลในเรื่องของด้านกายภาพก็คือดูแลเท่าที่พอจะช่วยได้สิ่งสำคัญที่มหาจุฬาโดยนโยบายของสภามหาวิทยาลัย พระเดชพระคุณองค์นายกสภามหาวิทยาลัย พระเดชพระคุณอุปนายกสภามหาวิทยาลัยรวมทั้งท่านอธิการบดีเนี่ย ก็ได้มอบเป็นเชิงนโยบายว่าสิ่งที่เรานอกเหนือจากที่จะไปช่วยเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคตามกำลังที่เราจะช่วยได้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการไปเป็นขวัญกำลังใจมอบธรรมะเป็นทานเรียกว่าธรรมโอสถ ในสถานการณ์ที่มันวิกฤตอย่างนี้ ทำให้ ทุกภาคส่วนได้มีความเดือดร้อนอันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่เพราะฉะนั้นในช่วงที่มันเป็นวิกฤตอย่างนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อก็ยังทวีความรุนแรงขึ้นจำนวนผู้ติดเชื้อ ก็ยังมีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ขอให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้ร่วมไม้ร่วมมือสมัครสมานสามัคคีกันเพื่อแก้ปัญหาคือวิกฤตครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงก็หวังว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็คงจะค่อยๆหมดไปใน เวลาที่ไม่นานจนเกินไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามในขณะที่มันวิกฤตกำลังเกิดขึ้นเนี่ยก็ขอให้พวกเราได้ร่วมด้วยช่วยกันสมัครสมานสามัคคี มีอะไรที่เราจะแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ยึดหลักธรรมะ ซึ่งเป็นธรรมโอสถเนี่ยอย่างน้อยสักเรื่องหนึ่ง อย่างเช่นเรื่องสังคหวัตถุธรรม ก็คือธรรมะที่ทำให้เรามีความสมัครสมานสามัคคีรู้จักแบ่งปันกันเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้เป็นเกราะคุ้มกันสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา สังคหวัตถุธรรมเนี่ยมันมีอยู่4ข้อ หนึ่งก็คือเรื่องทานการแบ่งปันรู้จักเสียสละรู้จักให้ ไม่ใช่หมายถึงว่านำเอา อาหาร สิ่งของมาถวายพระคุณเจ้าอย่างเดียวแต่ว่าปัจจุบันนี้มันรวมถึงการแบ่งปันให้ผู้ที่ประสบ ปัญหา จากการระบาดของโควิด -19 รวมทั้ง การแสดงน้ำใจความเสียสละต่างๆมารวมอยู่ในคำว่าทานทั้งหมด เพราะฉะนั้นทานก็คือการให้เนี่ยผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของทุกท่านเพราะฉะนั้นการแบ่งปันการให้ถือว่าเป็นเรื่องงดงามเป็นเรื่องดีงามในสังคม เรื่องที่สองก็คือปิยวาจาในสังคมที่มันกำลังเกิดวิกฤตเนี่ยก็ขอให้เราใช้ ถ้อยคำที่สื่อสารถึงกันด้วยภาษาที่เป็นภาษาสุภาพภาษาดอกไม้ อย่าใช้ภาษาที่ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ทำให้เกิดโกรธเกลียดกันก็คือการใช้ภาษาที่ ค่อนข้างรุนแรงหรือภาษาที่ ทำให้เกิด ความเดือดร้อนฟังแล้วไม่สบายใจอันนี้ก็ เป็นภาษาเขาเรียกว่าปิยวาจาใช้ภาษาที่สุภาพ แล้วก็เวลาที่จะพูดกันในสังคมปัจจุบันนี้ต้องพูด คำสัตย์คำจริงและก็มันเป็นประโยชน์ด้วย อันไหนที่มันเป็นคำสัตย์คำจริงและไม่เป็นประโยชน์พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ควรพูดเพราะฉะนั้นในสังคมปัจจุบันที่มันมีข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายเนี่ยทำอย่างไรที่เราจะคัดกรองข่าวสารข้อมูลที่มันเป็นจริงและเป็นประโยชน์ เพื่อนำมา เผยแผ่ให้สังคมได้รับรู้รับทราบ ส่วนเราท่านทั้งหลายที่ติดตามข้อมูลข่าวสารก็ต้องใช้ ความพินิจพิจารณาว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอย่างไรอย่าสักแต่ว่าเสพข้อมูลแล้วก็นำเอามาคิดปริวิตกทำให้เราเกิดความ เดือดเนื้อร้อนใจ กังวลกับเรื่องทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือส่วน ข้อที่2ก็คือปิยวาจา ส่วนที่3ก็คืออัตถจริยาก็คือต้องรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ท่านก็คือคนในครอบครัว รวมทั้งประโยชน์สังคมก็แบ่งสรรปันส่วนในการที่จะ ทำประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านและประโยชน์ส่วนรวมให้เกิดความเหมาะสม ก็จะได้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขมีความสงบมีความสุขส่วนสุดท้ายก็คือสมานตตาก็คือการปฏิบัติตนนั้นก็ขอให้ เสมอต้นเสมอปลาย การให้ทานการพูดจากันด้วยภาษาสุภาพการบำเพ็ญประโยชน์ก็ขอให้เราได้ยึดปฏิบัติอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เมื่อก่อนอย่างไรปัจจุบันอย่างนั้นในอนาคตก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็ขอให้เรานั้นอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ เอื้อเฟื้อเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ธรรมะข้อนี้สรุปเป็นสโลแกนที่เราจำกันได้ดีอยู่แล้วก็คือโอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ประชาชนและก็วางตนเหมาะสม เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นำโดยพระเดชพระคุณพระธรรมปัญญาบดีนายกสภามหาวิทยาลัยพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตอุปนายกสภามหาวิทยาลัยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรบัณฑิตอธิการบดีรูปปัจจุบันรวมทั้งผู้บริหารระดับสูงครูบาอาจารย์และก็ประชาคมมหาจุฬาต่างก็มีความห่วงใยสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ประสบความเดือดร้อน ติดเชื้อ ไวรัสโควิด -19 เพราะฉะนั้นมหาจุฬาจึงได้เปิดสถานที่ เป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อเหล่านี้อย่างน้อยก็เพื่อผ่อนปรนความทุกข์ยากความลำบากของท่านเหล่านี้ แล้วก็หวังว่าเมื่อได้รับการดูแลรักษาจากบุคลากรทางการแพทย์ทั้งคุณหมอพยาบาลเมื่อรักษาตัวแล้วเนี่ยก็ หายขาด แล้วก็สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติได้ต่อไป เพราะฉะนั้น ในส่วนของมหาจุฬามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ขออนุโมทนา ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน สาธารณสุขจังหวัด รวมทั้งโรงพยาบาลที่มารับผิดชอบในพื้นที่ก็คือโรงพยาบาลราชธานี รวมทั้งฝ่ายสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นท่านสจ.ท่านนายอำเภอท่านนายกอบต.และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันรวมทั้งผู้ที่สนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ขอให้ ทุกท่านนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยจาก ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยทั่วกันก็ขออนุโมทนาทุกรูปทุกท่านไว้ณโอกาสนี้
ขอเจริญพรท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายภานุ แย้มศรี และคณะซึ่งประกอบด้วยนายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแพทย์ชัชรินทร์ ปิ่นสุวรรณผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชธานี นายนครินทร์อาจหาร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและ คุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รวมทั้งนายอำเภอวังน้อยนะ ที่มาร่วม พิธีในวันนี้ทาง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รวมกับทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกภาคส่วนได้ ร่วมด้วยช่วยกันในการ แก้ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บอย่างที่ปรากฏ เห็นอยู่ในบ้านเรา ในปัจจุบันมาร่วมด้วยช่วยกันในการฝ่าฟัน วิกฤตครั้งนี้ ไปด้วยกัน เป็นการ ช่วย เหลือเพื่อนร่วมชาติรวมทั้งเป็นการให้กำลังใจแก่กันและกัน ที่สำคัญก็คือที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นสถาบัน อุดมศึกษาซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในขณะเดียวกันโดย พฤตินัยบวกกับนิตินัยได้เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ของคณะสงฆ์ไทย สนองพระดำริของเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช ในการร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือความทุกข์เดือดร้อนของประชาชน ทั้งในยามปกติและยาม ไม่ปกติ เรามีเจตนามุ่งหวังร่วมกันที่จะทำให้ เกิดความร่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากันมีสุขภาพกาย ที่ดีที่สำคัญมาที่มจรแห่งนี้มีสุขภาพใจ ไปควบคู่กันไปด้วย ด้วยความ ห่วงใยเป็นกุศลเจตนาท่าน นายกสภามหาวิทยาลัย หลวงพ่อพระธรรมปัญญาบดีอุปนายกสภามหาวิทยาลัยหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิต ก็ประสงค์จะให้ ดูในส่วนที่จะช่วยเยียวยา โรคและควบคู่กันไปก็คือการ เยียวยาใจแต่ว่าให้ทางผู้บริหาร ศูนย์แห่งนี้ได้ดูว่าส่วนไหนที่จะไม่เป็นการรบกวน นายแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลและผู้ป่วยก็จัดเป็นตารางให้ ธรรมะให้กำลังใจเป็นกัลยาณมิตรเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี สืบต่อไปวันนี้ขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร รองศาสตราจารย์ดร.ประเทพปวรเมธีที่ ได้ติดต่อประสานงานอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายภานุแย้มศรีและทุกภาคส่วน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเราจะ ไปด้วยกันและรอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บมีความร่มเย็นเป็นสุขในสังคมประเทศชาติของเราสืบต่อไปขออนุโมทนาบุญทุกๆท่าน
วันนี้นะครับผมพร้อมด้วย ท่านนุชนาถประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านนายอำเภอวังน้อยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชธานีนะครับ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณ หลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยได้เมตตาต่อทางจังหวัด ในการให้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาผมขอกราบนมัสการด้วยความภาคภูมิใจว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะครับ เราได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์อย่างดียิ่งนะครับตลอดระยะเวลา2 ปีที่เรา ต่อสู้กับสงครามโควิดนะครับปีที่แล้วไม่หนักเท่าไหร่แต่ปีนี้หนักหนาสาหัสมาก คณะสงฆ์ได้ช่วยเหลือตั้งแต่ในชั้นที่เป็นเรื่องของการดูแล ความทุกข์ ความลำบากของพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของเครื่องยังชีพ เงินทองนะครับ ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือกับทางการแพทย์คณะสงฆ์ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับในวันนี้ก็เป็นอีกนิมิตหมายหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นระดับย่อยๆนะครับวัดหลายวัดในพระนครศรีอยุธยาก็ได้ มอบให้ทางบ้านเมืองไปใช้เป็นศูนย์พักคอยนะครับ วันนี้เป็นที่เหนือกว่าศูนย์พักคอยก็คือเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ เรามีผู้ติดเชื้อในระดับ300กว่าคนนะครับต่อเนื่องกันมาไม่น้อยกว่า2 สัปดาห์ นะครับผู้ติดเชื้อสะสมเราก็ร่วมๆ 13,000 คนแล้วนะครับ โรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม 3,000 เตียง แทบไม่มีเตียงว่างเหลืออยู่เลยนะครับ โรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งก็ได้รับการเชิญชวนจากภาครัฐว่าขอได้ช่วย ทำโรงพยาบาลสนามช่วยทางราชการหน่อยนะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า อยุธยาเราเนี่ยมีศักยภาพทางด้านโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ที่มาเป็นเครื่องมือช่วยได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลเอกชนนั้นก็จะมีผู้ป่วยที่อยู่ในการดูแลก็คือกลุ่มผู้ประกันสังคม ซึ่ง ในพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีกลุ่มที่ทำประกันสังคมไว้เนี่ย มากถึง 320,000 คนนะครับใน 2,000 เกือบ 2,700 โรงงานทั้งจังหวัดนะครับ จากที่ผมได้ทำข้อมูลจาก call center ของจังหวัดเนี่ย ความยากอย่างหนึ่งของผู้ป่วยประกันสังคมคือ ไม่ค่อยอยากไปทำ HI หรือทำ CI อยากรอโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมันก็ทำโรงพยาบาลตามได้ไม่ทันความต้องการนะครับ วันนี้แม้จะ เปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มอีก1โรงในจำนวน 500 เตียง ยังไงก็ยังไม่เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือการค้นหา ผู้ป่วยให้เร็วนะครับ แล้วก็นำเขาเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาล ซึ่งก็มีหลากหลายนะครับ คนที่อาการหนักอาการรุนแรงก็เข้าโรงพยาบาลไปนะครับ คนที่อาการรองลงมาก็มาอยู่โรงพยาบาลสนามได้ หรือไปอยู่ในระบบ Home Isolation หรือแม้กระทั่ง Community Isolation ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยในการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ วันนี้การเกิดขึ้นของโรงพยาบาลสนามที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในวันนี้นะครับ จึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะช่วยดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้ฝากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชธานีว่าก็ต้องดูแลผู้ป่วยทุกสิทธิ์นะครับ ทุกสิทธิ์ที่เข้าสู่การรักษาพยาบาล รวมทั้งต้องดูแลคณะสงฆ์ของเราด้วยนะครับ ซึ่งท่านก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับในการที่ได้รับเชื้อมา อันนี้ก็จะทำให้เรามีเครื่องมือที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับ คณะสงฆ์นะครับ หลวงพ่อท่านอธิการบดีนะครับ และคณะทุกท่านนะครับที่ได้เมตตาในการที่จะดูแลช่วยเหลือทางฝ่ายบ้านเมืองในครั้งนี้นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ จะเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนในละแวกอำเภอวังน้อยบางปะอินและอำเภอใกล้เคียงนะครับ รวมทั้งประชาชนที่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลนะครับ ได้อย่างดียิ่ง ขอให้การดำเนินงานของเรานะครับสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจไว้ทุกประการ ณ โอกาสนี้ก็ขอกราบเชิญทุกท่านนะครับ ได้น้อมนำนะครับ แล้วก็ได้ตั้งใจนะครับ ที่เราจะส่งกำลังใจเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ให้เป็นเครื่องมือในการรักษาพยาบาลพี่น้องประชาชนที่ติดโควิด -19 อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปครับ สวัสดีครับ
ที่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศได้มีการปลูกต้นไม้เพื่อสร้างความร่มรื่นให้กับธรรมชาติ วัดนี้แม้จะเป็นวัดที่ตั้งใหม่ก็ตาม แต่ว่ามีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปวรเมธีท่านก็มีแนวนโยบายในการที่จะสร้างวัดให้มีความร่มรื่น สวยงาม ตามที่นโยบายของวัดที่ทำให้เกิดเป็นวัดสีเขียวนะครับ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้น พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวัชระบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านก็มีนโยบายในการที่จะช่วยเหลือสังคมในภาวะที่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จึงได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้น และพร้อมกันนี้ก็จัด กล่องเพื่อที่จะมอบเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่อยู่ในรอบบริเวณของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ไม่ได้นิ่งดูดายในการที่จะช่วยเหลือสังคมดังที่ท่านได้เห็นบรรยากาศไปแล้วนะครับ ในช่วงของวันที่ 13 กันยายนที่จะถึงนี้ก็เป็นวันสำคัญของมหาวิทยาลัย คือวันสถาปนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ ก็ขอเชิญชวนเหล่าศิษยานุศิษย์ทุกท่านและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกิจกรรมดังกล่าวในระบบออนไลน์ครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับ ผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและ